สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ ที่วัดทักษิณวารีสริสุขครับ นี่เป็นองค์พญานาค องค์พญานาคสี่ตระกูลครับ อืม ที่เคยให้โชคกับเลขป้ายทะเบียนที่วันเอามาส่งครับ หกสี่เต็มๆครับท่านผู้ชม อืมและวันเลขวัน วันที่บวงสรวงวันนั้นครับ ก็จะได้เลขบวงสรวงวันที่อยู่ที่สามหนึ่งสองครับท่านผู้ชม วันนี้เรา ไป มาขอโชคครับแม่นิดดวงเฮงเพื่อจุดธูปขอโชคต่อครับ โค้งสุดท้ายครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ อืม แต่วันนี้ก็มี มี มีแปลกๆครับ แม่นิดดวงเฮงจุดธูปเพื่อขอโชคขอลาภ จู่ๆครับพระที่คอร่วง อืม พระที่คอร่วงไม่รู้ว่าจะให้โชคหรือเปล่าครับท่านผู้ชม อืม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครที่มาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่เป็น เป็นพญานาคสี่ตระกูลครับที่วัดทักษิณวารีสริสุข งวดก่อนนู้นครับงวดก่อนนู้นที่เคยให้ ที่เคยให้หลักกิโลครับที่เคยหลักกิโล แห่ ที่ให้หลักกิโลครับจะให้หลักกิโลครับ ที่ให้ถูก ติดถึงแล้วหลักกิโลห้าสี่ไอ้ห้าแปดครับแต่เราไปดูกันว่า ตัวหลักกิโลยังอยู่หรือเปล่าครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันครับ อืม
ห้าสามนะคะ
นี่ครับ
ห้าสามหรือจะเป็นสามสามสามสองก็ได้นะคะ
อืม นี่ครับ จู่ๆแม่นิดก็ ทำพิธีขอโชค เพื่อจุดธูปขอโชคอืม
เป็น หลวงพ่อเงินนะคะ
อืม
แขวนคอมาตั้งนานแล้ว
อืม
อ่า วันนี้อยู่ๆหลุดนะคะ
อืม
หลุดออกมาแต่ไม่ตกนะคะ
อืม อืม
ยังติดอยู่ที่คอ นี่นะคะ ว่าท่านจะมาให้โชคแม่หรือเปล่านะคะนี่ สวยนะคะ ถ้าใดมองเป็นตัวไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ รับทรัพย์นะคะ ได้เงินเหมือนหลวงพ่อเงินมีชื่อมีสิทธิ์เหมือนหลวงพ่อเงินเลยเนาะ อืม พิมพ์เข้ามาแล้วเห็นแล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุนะคะ จะได้มีเงินนะคะ เหมือนหลวงพ่อเงิน เอ แขวนคอมาตั้งนาน บางคนก็จะมอง ไม่เหมือนกัน มองไปอีกอย่างหนึ่ง ขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆนะคะ โชคดีค่ะ
แม่นิด เห็นว่าพระร่วงตก
จ้า
จะหลุดแต่ไม่ตก
พระหลุดแต่ไม่ตก
อืมอืมพระหลุด
อันนี้เป็นพระที่แขวนคอมาตั้งนานแล้วเนาะ
อืม
ไม่เคยถอดนะคะ พระนี้ ถอดแต่เวลาอาบน้ำ
อืม เป็นหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเงิน
เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ อืม อืม
อืม แต่
พอดี พอดีพอแม่จับขึ้นมาเนาะ คือมันห้อยอยู่อย่างเงี้ย พอจับขึ้นมาปุ๊บเขาจะห้อยอยู่อย่างงี้ จับขึ้นมา แล้วพลิกไปข้างหลังไปเจอ แออ เป็นเหมือนผงอะไรไม่รู้ขาว
อืม
ๆ แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะคะ อ่า อ่ะท่านใดมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ แต่แม่จะมองเห็นเป็น ห้าสามสองหรือห้าสามสามนะคะ นี่นะคะ บางคนก็มีโชคเนาะ ก็จะมองเห็นไปอีกอย่างนึง แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ จะมองเห็นไม่เหมือนกันเนาะ นี่นะคะ แต่ว่าชัดมากเลยนะตัวเลข
อืมตัวชัดมากครับท่านผู้ชม
ชัดจริงๆ
อืม ตัวไหนแน่ตัวไหนแม่นิดมองเห็นตัวไหนนะ
มองเห็นเป็นห้าสามสอง
ห้าสามสองครับท่านผู้ชม
ใช่ ห้าสามสอง
อ่า
ก็ แต่มองอีกทีหนึ่งก็จะเป็นห้าสามสาม นี่
อืมห้าสามสองหรือห้าสามสาม
ใช่ ใช่ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ เงินจริงๆนะคะ บันดาลเงิน
สาธุสาธุใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อ่า ใครเข้ามาชมแล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ ไม่แน่ ลุ้น ลุ้นต่างประเทศก่อนเนาะ พรุ่งนี้ แล้วก็ รัฐบาล
โค้งสุดท้ายแล้วรัฐบาล
โค้งสุดท้าย
อืม
รัฐบาล แต่ที่นี่แน่ ชอบรัฐบาลมากกว่า อืม ท่านใดมองเห็นตัวไหนก็ พิมพ์เข้ามาแล้วก็สาธุนะคะ ขอให้ดลบันดาลเงิน เงินทองเหมือนหลวงพ่อเงินนะคะ อ่า นี่เหมือน นี่นะคะ จะได้มีเงินเหมือนหลวงพ่อเงิน เงินจริงๆ
อืม
นี่ให้ดูชัดๆอ่ะ ชัดไหม
ชัด อืม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับแม่นิดดวงเฮงครับ คือจู่ๆพระก็ร่วง แต่ไม่ตกครับ เป็นหลวงพ่อเงินหรือจะมาให้โชคหรือจะให้โชค ครับ วันที่สิบหกกรกฎาคมครับ
ห้าสามสามห้าสามสอง
อืม เดี๋ยวเราเรามาดูว่าเบื้อง ก่อนที่จะได้ได้โชคครับท่านผู้ชมก่อนหน้านู้นอีก จะพาไปดูหลักกิโลที่ให้ ถึงแล้วหลักกิโล <coughs> ตรงนี้จะเป็นฐานหลวงปู่สวงครับกำลังก่อสร้างอยู่ครับ จะเป็นฐานหลวงปู่สวงกำลัง จะก่อสร้างอยู่ครับเป็นฐาน และ อีกฝั่งนั้นกำลังกำลังสร้างอยู่ครับท่านผู้ชม อย่างสร้างอย่างต่อเนื่องเลยครับท่านผู้ชม ใครที่ว่ามากราบไหว้หรือมาขอบูชาครับเชิญเลยครับ วัดทักษิณวารีสิริสุขครับท่านผู้ชม วัดทักษิณวารีสิริสุขครับอยู่เขตอำเภอลำดวนครับ นี่นี่จะเป็นหลักกิโลที่ให้แปดห้าห้าแปดคือหาถูกทั้งอำเภอครับ นี่จำได้ บางคนยังจำได้ครับนี่ ถูกทั้งอำเภอครับท่านผู้ชม นี่ งวดนั้น ที่มีร่างทรงเล่น ครูบีมาเล่นครับ ถูกทั้งอำเภอครับนี่ พอคนมาวันนั้น เข้าทรงเข้ามามดเนี่ย คนมาเยอะมากครับท่านผู้ชม เลยให้ตัวนี้มาหลักกิโลถึงแล้วหลักกิโล นี่วัดทักษิณวารีสิริสุขครับ ตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้า นี่ที่มาที่ไปของ หลักกิโลครับท่านผู้ชม แต่วันหวยออกสี่หกหกสี่ครับท่านผู้ชม วัน เอาพญานาคขึ้นรถมาครับ จุด วันนั้น ถูกกันทั้งแซ่ครับเลขทะเบียนรถที่ขน พญานาคสี่ตระกูลมาครับ ถูกอีกครับท่านผู้ชม ต่อมาก็เลขบวงสรวง ต่อมาก็เลขบวงสรวง งวดวันที่สิบหกนี้เลขบวงสรวงอยู่ที่สามหนึ่งสองอ่าสามหนึ่งสองมา วันนี้เลย เยือกยามรามดีเป็นโค้งสุดท้ายหาแม่นิดดวงเฮงเพื่อมาขอโชคขอลาภจุดธูปเพื่อขอโชคหลวง พญานาค ห้าสี่ตระกูลครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแม่นิด ที่จุดที่ ธูป ขอโชคจะได้ตัวไหนครับท่านผู้ชม นี่ครับ เลขใกล้เคียงครับหลวงพ่อเงินครับท่านผู้ชม นี่ครับเลขใกล้เคียงกับหลวงพ่อเงินครับ สามห้าสองครับท่านผู้ชม สาธุสาธุใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ <coughs> สาธุเด้อสาธุ พญานาค สี่ตระกูลครับลูกช้างวันนี้มาขอโชคขอลาภให้แม่นิด ร่างทรง เพื่อมาจุดธูปขอโชคขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังใครมาดู คลิปนี้ขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์สาธุสาธุท่านผู้ชม อืม นี่จะเป็นพญานาค เป็นพญานาคสีองค์ครับท่านผู้ชม นี่ครับ พญานาคสีตระกูลครับ ใครมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์ว่าสาธุ สาธุ